สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วครับ ผมนายสิงห์ยิงลายแล้วครับผม นี่ก็มาหาเบิง เบิงไม้ไปสั่นหนู หลังวันพระนั่นแหละครับ ไม้ข้างถนนนี่แล้วครับ อ่ะจังได้มาเบิงครับมันเป็นตา มันมีทางบ่ครับผม สภาพไม้ก็สวยอยู่ครับ ปลาหยาเก่าครับ โอ้เจอหอยขวดแล้วครับ ประมาณเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับหอยขวด นี่หอยขวดยังวันนี้อันนี้ใหม่ๆเลยครับเนี่ย น่าสิเมื่อวานเมื่อวานนี้ครับเนี่ยเมื่อคืนนี่แหละ กินหากใหม่ครับเนี่ย เบื้องหลักฐานได้มีป่ะ บ่เห็นขีนะครับ นี่ครับไม้ที่เป็นยาวๆไปสิ กับหอยขวดกินหากหยา ครับ กับหอยขวดใหม่ๆให้กันกันนี่กันเลย มากินหัวหญ้า เมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับเนี่ย แต่ว่าหาหลักฐานยังไม่เห็นนะครับ ห้อยหมดครับอ่ะ หมดหญ้าไปครับ อ่าครับพี่น้องก็มาถึงไม้แล้วครับ เวลาประมาณ จักโมงละ สองทุ่มครึ่งครับ ฝนก็ลินลินแล้วครับเนี่ย ทั้งฝนริน ทั้งลมนี่ครับ มาลุ้นบ้างครับว่าสิเป็นยังไงครับมื้อนี้ ว่าสิหมานบ่ครับก็ใส่ตอกของไอ้เบ้าน้อยนะครับ บอกไอ้ตอกผู้ไม่ที่สั่งมา อ่ะอย่างไรไปดูกันเลยครับน้อง ว่าสิหมานบ่ครับ ครับผม มารับแต้มแรกมาคักมาเนี่ยบักหนีกันเลย แดนจนหอดตีนครับ บักไงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มาจังไดขอจัดการเลยครับโอ้มา มาคักมาเนี่ย นี่ครับ ครับแต้มแรกมาแล้วครับผม โอ้ฝนกระลินครับ ฝนกระลินลมกระเฮียง แต่ว่ายังมานะครับแต้มแรกมาแล้วครับ ไงครับตัวนี้ โอ้ หางสนิทก่อยเลยครับ ไงเติบครับ มาบักนี่มา แลนมาคักมานี่ครับ เกือบแม่นต่ำ ต่ำขาต่ำต่ำตีนเลยครับตัวนี้โอ้ มาแบบ หวงทินแห่งครับหนูโทนตัวนี้ นี่ครับ หนูโผโอ้ยใส่โปด ต่อกันนี่แหละครับ เบาหน่อยศรีสะเกษครับ แน่นอนครับผม ใหญ่เติบครับตัวนี้ เข่าคักเข่าแน่ดีครับอาจารย์ใดมาลุ้นแต้มต่อไปนะครับ แต้มสองครับ ขอจัดการด้วยครับผม ครับแต้มสองมาแล้วครับ หนูรุ่น กำลังวัยรุ่นครับ สามขีด ตัวนี้ก็เข่าเข่าไวครับ มาหาหอดตอกเลยครับตัวนี้ก็ได้ มาข้างเห็นช็อตอยู่เราเห็นป้อน หมุนยามา เห็นตัวหัวล็อกเห็นเครื่องโตนี่แหละครับ ฝนกระลิ่นนะครับโอ้ เครื่องลมเครื่องฝนครับอ่ะจังใดมาดูตอนครับผม โอ้ฝนตกครับพี่น้องฝนลินลินครับตอก ตอกเปียกเบิดแล้วครับ คือสิได้สองโตนั่นแหละครับ ตัวที่สามยิงบ่ทันครับโอ้มา มาคักมาเนมาโมครับมาหลังตีนเลยครับ มันเสด็จหนีก่อน ยิงบ่ทันครับโอ้เปียกเบิดแล้วครับ ตอกก็เปียก เบาะรถก็เปียกครับนี่ ครับได้แต้มใหญ่อยู่ เอาจังใดไป จังใดก็ไปสรุป ผลงานอยู่บ้านด้วยครับผม ครับไปเลยครับกลับบ้านก่อน ครับพี่น้องก็มา สรุปผลงานมาถึงบ้านแล้วครับ ได้สองโตนี่แหละครับ ตัวที่สาม ยิงบ่ทันครับ มันบ่ได้ยินเสียงมานะครับหญ้ามันเปียก มันมา สั่นซ้ายมือมันมาทางขวา โดดควบๆเข้ามามาฮอด กำลังสิเอาปืนมายิง โดดกลับรีบๆแล่นไปซ้ำโอ้เรียบร้อยแล้วครับ สั่นล้อมาอีกก็บ่มาแล้ว ก็สิใหญ่กว่าตัว ตัวนี้จักหน่อยอยู่ดอกครับแต่ว่าน้อยน้อยกว่าตัวนี้ ส่วนบักตัวแรกนี่ก็ สั่นอยู่คราวนึงนะครับ มันเป็นหญ้า หญ้าผักกระเฉดครับ มันบ่มีเสียงเห็นแต่หญ้าดิ้นๆมา โอ้แต่ว่า เขา เขาคักเขาแน่ครับ ลักษณะนี้แบบ แล่นมาสิมากัดอย่างเดียวแล้วครับเนี่ยหนูตัวนี้ หนูโทน หางใหญ่เติบครับ ส่วนนิ้วก้อยตัวก็ยาวเติบครับแต่ว่าบ่ค่อยอ้วนปานใดครับ แต่ว่าตัวใหญ่เติบอยู่ ส่วนบักน้อยนี่ก็น่าจะเป็นลูกมันเลยครับเนี่ย ตัวนี้ก็เขาสุดด้วยกันครับ ตอก ตอกของอ้ายบ่าวน้อยครับ เข้า เข้าสุดเข้าแฮงอีหลีครับ รู้สึกว่าตอกคู่นี้มันหนูใหญ่นี่ เข้าแบบ เข้า เข้าแรง เข้าสุด เข้าท่าอยู่ครับ มาตรฐานดีครับเยี่ยม แต่ว่ามันเปียกหน่อยนึงแหละครับ มันเสียงมันบ่ค่อยใสนะครับ ต้องตากแดดจักหน่อยครับอื่น บัก บักนี้ก็ต้องฟ้าวยิงจักหน่อยครับ บ่ได้ บ่ได้เล็งหัวดอกครับ เล็ง เล็งเป้าใหญ่แล้ว มาลักษณะนี้มันย้านมันตกใจแล่นหนีครับ <laughs> เชียอยู่ ฝนก็ตกครับ ฝนรินฝนตกลมกันลม แต่หนูก็ออกอยู่คือเก่าล่ะครับ แฮ่งออก แฮ่งบ่ค่อยรักซะครับหนู เป็นบางตัวนะครับ อย่างตัวที่สามก็ บ่ น่าสิ น่าสิเป็นหนู หนู หนูผู้แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ คันเป็นรุ่นบักนี้ได้ยิงอยู่ครับ มาฮอดปึ๊บ บ่หยุดให้ยิงแล้วโดดกลับแล่นกลับไปที่เดิมซ้ำ แล่นเข้าป่าไปซ้ำ ครับ อย่างใดมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเลยครับ อย่างใดก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยครับ นายสิงห์ยิงลาครับ เดี๋ยวมีคลิปยิงหนูมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ตราบใดที่ยังมี มีหมายให้สั่นครับ มีหนูมาให้ มี เอ่อ มีการยิงหนูมาให้เบิ่งอยู่แล้วครับผม แต่ตอนนี้ไม้ก็เริ่มหายากแล้วครับ มันปลายฤดูกาลแล้ว ครับ อย่างใดก็ขอขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ